หนึ่งบางชันไล่ขวาครับจีนอุดรเปิดโอ้โหไม่หลุดครับจีนอุดร เกมแน่ๆครับลูกนี้ครับหนึ่งบางชันยกเข้าไป เอ้าติดเกี่ยวครับ จีนอุดร โอ้เอายังเกี่ยวครับ หนึ่งบางชันลากเข้าไป โอ้ยที่เดียวกับอ่า เจ้าเจ้าเสียอุ้ยหนึ่งบางชันหนึ่งบางชันว่าไงครับลูกนี้ โอ้โหเตะได้ครับติดเกี่ยว จีนอุดรลากมา โอ้โห
เกมเริ่ม
เอาละครับเริ่มทำการแข่งขันครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับหนึ่งบางชันจะเสิร์ฟไปไหนฮะ ไล่สายไปจีนอุดรเปิดเอาละครับ ลากเข้ามาไม่ข้ามครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม คนนี้พร้อมครับ
เฮ้ยตัวตัว
พร้อมครับศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับจีนอุดรไล่ขวามาหนึ่งบางชันเปิดยกเข้าไปแบบนี้ครับโอ้โหสดจีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
นะครับที่เออกดเบอร์
ศูนย์ต่อหนึ่ง
เอาละครับ หนึ่งบางชันเปิดซ้ายครับลากเข้าไปลูกนี้ สดกว่านี้มีไหมครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
นะฮะ ทางฝั่งของน้องเหลี่ยมบ้านไผ่มาได้ครับ
สองครับหนึ่ง ศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ซ้ายไปจีนร้อนเอ้าโหเรียบร้อยครับ
หนึ่งบางชันได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟดี
สองศูนย์
มาดูเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันครับ หนึ่งบางชันไล่ขวาจีนอุดรโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
วันนี้ครับ มีผู้ฝึกสอนหลักนะครับพี่นกนะฮะ <laughs> หนึ่งบางชันครับนะฮะถูกแล้วครับ หนึ่งบางชันโอ้โหออกครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามครับไหลขวามาหนึ่งบางชันลากเข้าไปลูกนี้มาดูฟอร์มครับโอ้ยเตะออกครับ
ตะกร้อออก
โอ้โหขอบคุณครับสองร้อยแปดสิบท่านครับ
สาม
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับมาดูจังหวะนี้ของหนึ่งบางชันครับ ไม่พลาดแล้วครับโอ้โหนะฮะ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เตะสบายเกินครับในจังหวะเมื่อสักนิดนึง <laughs> มาดูเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันครับ ไหลขวาไปจีนอุดรไม่หลุดแล้วครับ ลากเข้ามาหยอดโอ้โห เออแต่ก็ดีครับโอ้โหี
ก็ด หนึ่งบางชัน
ลูกนี้ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่ที่เข้ามารับชมใหม่นะฮะเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเดี่ยวแปรล่างนะครับ
แต้มสี่ ต่อหนึ่ง
ระหว่างหนึ่งบางชันครับในเสื้อสีดำและก็น้องจีนอุดรครับโอ้โหหลงครับ
ก็ดี หนึ่งบางชันได้แต้ม
น้องหนึ่งบางชันออกลูกเสิร์ฟได้ดีครับวันนี้ฮะครับหนึ่งบางชันเดี่ยวแปรล่าง
ถึงสามแต้ม สกอร์ครับห้าต่อหนึ่ง
ข้าม หลังเท้านะครับส่วนจีนอุดรเนี่ยข้าม ทุกอย่างยกเว้นหลังเท้าครับโอ้ยติดเกี่ยวครับเอาละครับหนึ่งบางชันเรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
แหมเกี่ยวสวยครับ เป็นแต้มเลยครับ มาดูเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันอีกครั้งครับ
เสิร์ฟต่อครับหก ต่อหนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ หนึ่งบางชันไล่ขวาไปอีกครั้งหนึ่งจีนอุดร จีนอุดรลากเข้ามาติดเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ยเอายังได้ครับจีนร้อน เรียบร้อยโอ้โหไม่ยอมครับสูสีเนาะ
เปลี่ยนเสิร์ฟ พร้อม
แต่ว่ามันสูสีนะ
หนึ่ง
สิบสามสิบเอ็ดหรือสิบสามสูสีไอ้วะสูสีตอนนั้น
ต่อหก
จีนอุดรเสิร์ฟมาหนึ่งบางชันลากเข้าไปวงหน้าแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เหลือหลาย หกต่อหนึ่งครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ซ้ายไปจีนอุดรยังอยู่ครับ ลากเข้ามา โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ต้องขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันแหละครับในจังหวะเกม
แต้มหนึ่งต่อหก
มันเสียบบ่ได้ตีไอ้มีอยู่ด้วยเขาแบ่งมาดูหนึ่งบางชันครับเปิดหลังเท้ายกเข้ามาเรียบร้อยเอาจีนรอนเกี่ยวครับ โอ้ อ้าว
ที่ไม่โดนในเติม
คุณครับขอบคุณสี่ร้อยสามสิบ
คือลูกฝาเท้านะครับ
ท่านครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมทางเพจช็อตเด็ดตะกร้อครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สองต่อหก
ครูก้องมีเหลี่ยมเตะไหมครับวันนี้ไม่มีครับมาดูครับน้องหนึ่งบางชันเปิดซ้ายยกเข้ามาแบบนี้ฟังเสียงสิครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
นะครับ นะครับถ้าแข่งขันในช่วง
สองต่อหก
ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนี้น่าสนใจครับ มาดูหนึ่งบางชันเปิดขวาครับ ยกเข้าไป โอ้โหติดเกี่ยวครับ จีนอุดรเกี่ยวเป็นลูกที่สองแล้วแต้มไหมไม่ข้ามโอ
เปลี่ยนเสิร์ฟ้
ย คู่นี้ครับ
แต้มหก ต่อสอง
หกสอง เกมเสิร์ฟของน้องหนึ่งครับ หนึ่งไล่ขวาไปจีนอุดรยังอยู่ครับ ลากเข้ามา จอดครับโอ้โห
พร้อมครับแต้มสองต่อหก
สอง ต่อหกครับ ไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิดสวยครับ ยกเข้าไปลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ถ้าไม่ฝึกฝนเตะของน้องหนึ่งฮะ
พร้อม หกต่อสอง
หกต่อสองครับ หนึ่งบางชั้น ไล่สายเหมือนเดิมครับจีนร้อนเปิดเอาแล้วครับเริ่ม มีอาการให้เห็นล้นหรือเปล่าครับเอาหนึ่งบางชั้น ฟรีบอลโอ้โห
หนึ่งบางชันในเติมเจ็บแต้มก็เปลี่ยนฝั่งได้นะครับ
ชมนะฮะในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ
เจ็ดต่อสอง
ต้องรอดูทางฝั่งของโกมลและแม็กนะฮะว่าจะ รับเหลี่ยมไหมฮะนะฮะโดยเหลี่ยม เอสอำนาจขอแก้ให้แม็กเสิร์ฟคนเดียวนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ชมเกมกันต่อฮะ
พร้อม
จีนอุดรเลือกเสิร์ฟไปไหนฮะ
สองต่อเจ็ด
ไล่ขวามาหนึ่งมาชั้นเปิด ยกเข้ามาลูกนี้ได้ไหมโอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหเลือกเสิร์ฟไปไหนครับมุมนี้ฮะ
พร้อมครับ เจ็ดต่อสอง
เจ็ดสองครับ หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายไปจีนอุดรรับสบายครับลาเข้ามา โอ้โหเรียบร้อยครับเจ็ดฮะ
เปลี่ยนเสิร์ฟต่อนะพร้อมครับสองต่อเจ็ด
เสิร์ฟโดยน้องจีนอุดรครับ ไล่ซ้ายมาหนึ่งเปิดสวย ลากเข้ามาแบบนี้โอ้โห เน้นๆครับจังหวะเกมทำครับ
ต่อสอง
เจ็ดสองครับหนึ่งบางชั้น ไล่ซ้ายโอ้โหจีนดอนไม่หลุดครับ ลากเข้ามา ติดเกี่ยวครับ หนึ่งบางชั้นว่ายังไงโอ้ยเตะดีครับ
หนึ่งบางชันได้แต้ม้
โอ เรียบร้อยดี แปดต่อสองครับ หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายโอ้ทัดตะไคร่นิดนึงจีนดอนเปิด ลากเข้ามา เกี่ยวแล้วค่ะโอ้โหหลังเท้าซ้าย สวยๆมาดูวงเตะครับเรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
ดูครับฟังเสียงปรบมือครับ แน่นะฮะ
นะฮะลุ้นต่อครับเก้าต่อสอง
เก้าสองครับหนึ่งบางชั้น ไล่สายอุ้ยจีนร้อนหลงครับ จีนร้อนต้องแก้ไขครับ โอ้โห หนึ่งบางชั้นแล้วครับรับไป ยกมา เรียบโอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ได้แต้มครับ น้องหนึ่งเข่าซ้ายมีอาการเอ็น
สองต่อเก้า
เอ็นนะครับเอ็นเข่าเนี่ยมีปัญหาครับนะครับเจ็บนะครับมาดูน้องหนึ่งครับโอ้โหเตะไม่พลาดไอ้ข้ามครับ
ทีมอุดรได้แต้ม
สามต่อเก้าครับ ไหล่ขวาเหมือนเดิมครับหนึ่งเปิด ยกไป เรียบร้อยครับโอ้โหเตะดีครับ
ก็ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
แค่นั้นเองตัวกับล็อกเอาไม้ตัวกับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าต่อสาม
เก้า สาม หนึ่งบางชั้นครับไหล่ขวาไปจีนร้อนเปิด ยกมา โอ้เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ใช่ครับนะครับ
ต่อชมต่อสามต่อเก้า
สาม ต่อเก้าครับ ไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิด ยกเข้าไปลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดี เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับสนามอยู่ที่หลังศาลจังหวัดอุดรธานีครับนะฮะ
ต่อสาม
มาดูน้องหนึ่งบางชันครับลูกนี้ เสิร์ฟตัดหยอดหน้าขวาครับจีนร้อนเปิด ยกเข้ามา โอ้โห
ก็ดี
เกมครับนะครับแค่
ครับ สาม
กระจบครับ
ต่อเก้า
หนึ่งบางชันครับพี่อาร์ตไหนครับพี่อาร์ตท่าเรือเหรอฮะ <laughs> เดี๋ยวแปลละเอาสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับชัดๆเลยฮะ แต้มไม่แต้มครับ ตัดไปอู้จิวดอนยังอยู่ครับกระชอกนิดนึง โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอา <laughs> ใช่ครับแกเสิร์ฟฟรีครับนะฮะ
เก้าต่อสาม
ผมได้ชมแมตช์ที่เดียวกับอ่า เจ้าเจ้าเสียอุ้ยหนึ่งบางชั้นหนึ่งบางชั้นว่าไงครับลูกนี้ โอ้โหเตะได้ครับติดเกี่ยว จีนอุดรลากมา โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เตะดีแล้วเตะ
สามต่อเก้า
สามเก้าครับ จีนอุดรไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิดสวยครับ ยกเข้ามา โอ้โหยากไปหน่อยครับลูกนี้ครับ
ทีมอุดรได้แต้ม
ยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ฮะ
พร้อมครับ
อ่ะนะครับ
สี่
หนาวครับประมาณสิบแปดสิบเก้าองศาครับที่อุดรครับอากาศเย็นครับมีลมโชยนิดนึงหนึ่งบางชั้นติดสวยเอาติดเกี่ยวครับ
ต่อเก้า
เอาละครับไม่เป็นแต้มครับ หนึ่งบางชั้น เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์
โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ ทีละช็อตครับ หนึ่งบางชันตัดขวาไปจีนร้อนเอาละครับ จีนร้อนลากมา เอ้าโอ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
้ย นิดเดียวครับสิบที่ร้อยหกสิบขึ้นลงขึ้นลงอยู่
นักกีฬาพร้อมครับสี่ต่อเก้า
ใช่ครับเหนื่อยแน่นอนครับแต่ว่าก็คือตะกร้อประเภทชิงรางวัลนะครับก็คือต้องฟิตร่างกายมาให้ดีครับเตะเซตเดียวตัดสินเกมเลยครับ
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
ลง
เก้าต่อสี่
เหลี่ยมนะครับ เก้าสี่ครับ จะปลดล็อกแต้มเก้าได้หรือเปล่าครับน้องหนึ่งครับตัดโอ้ยมีหลงครับโอ้ยยังอยู่ครับหลังเท้าซ้ายจีนร้อน โอ้โห
เปลี่ยนสี่
มาดูเกมครับ
ต่อเก้า
สี่ต่อเก้าครับ จีนร้อนไล่ขวาครับทัดตะไคร่นิดนึงเอา หนึ่งบางชันลากเข้ามาฟังเสียงครับโอ้ โอ้โหหลุดออกไปเยอะเลยครับ
ทีมเราได้แต้ม ห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้าครับ จีนร้อนไล่ขวาเหมือนเดิมครับหนึ่งบางชันเปิด ยกเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โห ซาซาบางชัน
จังหวะได้แต้มสำคัญจะปล่อยตามน้ำนะครับ ขอบคุณมากนะครับพร้อมครับ
สำคัญมากครับสำหรับจังหวะปลดล็อกแต้มเก้าครับ
เก้า ต่อห้า
หนึ่งบางชันไล่ซ้ายไปจีนร้อนเปิดเอาแล้วครับห่างนิดนึงลากเข้ามา โอ้โหยังเอาตัวรอดได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ แต้ม
เมื่อนี้กินตำบักแตงครับกินตำบักแตงครับแซ่บหลายครับ
ห้า ต่อเก้า
อีสานบ้านเฮาครับไหลขวามา หนึ่งบางชันลากเข้าไปลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ
ตะกร้อดี เปลี่ยนเสิร์ฟ
ซับไทยต่อเนื่องครับโอเคครับ
แต้ม เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับหนึ่งบางชั้นเสิร์ฟตัดหยอดหน้าซ้ายจีนร้อนเปิดสวยครับ ลากเข้ามา โอ้ยติดเกี่ยวครับหลังเท้าโอ้โหหล่นไปฮะจีนร้อนว่ายังไง โอ
ตะก้ร้อดี
ย เรียบร้อยครับ ห้าต่อเก้าครับ
เก้า
เสิร์ฟโดยน้องจีนอุดรครับ จีนอุดรไล่ขวาครับหนึ่งเปิดสวย ลาเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับเด็ดปิ้วไปเลย
เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับ หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายครับจีนอุดรเปิด ลากเข้ามา โอ้ยอยู่ครับหนึ่งบางชั้นเกี่ยวมา โอ้ยจีนอุดรเกี่ยวครับ โอ้โห ครบหนึ่งชั่วโมงพอดีเลยครับ
น็อกนะครับ อ่ะชมต่อ
สี่ร้อยแปดสิบท่านครับ
ห้าต่อเก้า
มาดูเกมเสิร์ฟของจีนอุดรครับ จีนอุดรไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิดสวยครับ ยกเข้ามาลูกนี้สวยครับเรียบร้อยโอ้โหดีมากพยายามอยู่ครับเนี่ย
ตะกร้อดี
หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายไปจีนอุดรเปิดเอาปิ้นมานิดนึงครับแก้ไขแล้วครับลูกนี้ ใช้ศีรษะมาหนึ่งบางชั้นเกี่ยว ยกเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นแต้
หนึ่งบางชันได้แต้ม
มปลดล็อกได้สักทีครับ
นะเพราะว่าหนึ่งบางชันข้ามไปก็ยินดีฮะลดช่วยลดอุณหภูมิหนาวได้นะชมต่อครับสิบต่อห้า
มาดูเกมเสิร์ฟหนึ่งบางชันครับ สิบต่อห้าครับ หนึ่งบางชันไล่ขวาโอ
ตะกร้อ
้ย
ต่อสิบ
ห้าต่อสิบครับ จีนอุดรจะเสิร์ฟไปไหนฮะ จีนอุดรตัดขวาหนึ่งบางชันเปิดโอ้โหเป็นแต้
ที่อุดรได้แต้ม
ม
ครับ
หกต่อสิบครับ
ยาวมาเส้นชัยอยู่ที่สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะชมต่อนะ หกต่อสิบ
หกต่อสิบฮะ จีนอุดรตัดขวาอีกแล้วครับหนึ่งเปิดสวยยกเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดี ต่อหก
เสิร์ฟครับคุณสันติโลโซนะฮะ โยงไปแบบนี้จีนอุดรลากมา โอ้ยหยอดสวยๆครับ
ต่อสิบ
หกสิบ จีนอุดรเสิร์ฟไหนฮะ ไล่สายมาหนึ่งเบิร์ดสวยครับ ยกเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โห บรรยากาศสดๆเนี่ยต้องบอกว่า ตัวร่องคิดว่าฟังหนุนเป็นเท่ากับพี่นกเบิ่งเอา
ชมต่อ พร้อม
เออตัวร่องคิงชันดู ตัวเสือบักย่างดีเลย
พร้อม สิบต่อหก
เจ็ดต่อหกครับอ่าสิบต่อหกครับ เห็นหรอ
ก็ดี
<laughs> เห็นหรอ บางเช่า เดี๋ยว
สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดหกครับ หนึ่งไม้คันไล่ขวาฮะยูดอนเปิด ลากมา โอ
ตะกร้อดี
้ยคลาสสิกนะพี่ลูกเนี้ย เหมือนพี่นกเลย
ต่อสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด ยูดอนเปิด หนึ่งบางชั้น โอ้โห คลาสสิกเหลือเกินครับจังหวะนี้ฮะ
ตะกร้อดี พร้อมครับสิบเอ็ดต่อหก
จัดไปครับ สิบเอ็ดหกครับ หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายจีนอนเปิดสวยครับ ลากมา โอ้โห เรียบร้อยครับ
แต้มหกต่อสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดครับ เกมเสิร์ฟของจีนดอนครับโยงซ้ายเหมือนเดิมครับ หนึ่ง ลาเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
อย่า อย่าฟา
เอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ เกมเสิร์ฟของน้องหนึ่งฮะ หนึ่งไล่ขวาเหมือนเดิมครับจีนดอนเปิดสวยลาเข้ามา โดนครับโอ้ย นิดเดียวครับ โอ้นิดเดียว
ต่อสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด จีนอุดรไล่ซ้ายหนึ่งเปิดสวยครับ ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้ยเตะดีครับจังหวะนี้ฮะ
สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดหกครับ หนึ่งบางชัน เสิร์ฟตัดยอนหน้าซ้ายครับโอ้ยจีนอุดรเปิดมา เอ้ายังได้ครับแก้ไข หนึ่งบางชันรับฟรีบอลแบบนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับ
ตะกร้อดีหนึ่งบางชันได้แต้ม
โอ้โหนะครับเสิร์ฟดีว่ะหนึ่งมันได้ขยับอ่ะรู้เรื่องเลย ตัวเสิร์ฟเง่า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 หรอกขยับสั่นนี่จบเลย
พร้อมครับแต้มในเกมครับสิบสองต่อหก
เอาเอาวางแผนก็ได้ครับ ได้ได้พาพี่ต้นครับ นอนแล้วก็ค่อยเอาไม้เล่าครับ หนึ่งบางชันตายอนลูกนี้ โอ้ยออกนิดเดียวครับ
ตะกร้อออก ชมต่อเนื่องกันนะฮะ
สิบสองหกครับ
แมตช์พอยต์ครับแต้มในเกมสิบสองต่อหก
เกมไม่เกมครับ หนึ่งบางชันไล่ขวาครับจิวดอนเปิดโอ้โหไม่หลุดครับจิวดอน เกมแน่ๆครับลูกนี้ครับหนึ่งบางชันยกเข้าไป เอ้าติดเกี่ยวครับ จีนอุดร โอ้เอายังเกี่ยวครับ หนึ่งบางชันลากเข้าไป โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ยังไม่เกมครับ ทางเบจอเดตะกร้อครับนะครับ
แต้ม
จะตีสองแล้วครับ
หก สิบสอง
หกต่อสิบสองครับ อยู่นอนตัดขวาครับหนึ่งเปิดสวย ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห เออ เบิดเกมแล้ว
ให้สิบ่อยากเกมลูกพี่
เอ๊ะแต่ว่าลูกนั้นมันบอกอยู่ดีนะเว้ยมันโยงสิถือพี่ เออเดี๋ยวมือเขาเอาให้เบิ้งช็อตนี่เดี๋ยวเขาไทยตัดให้เบิ้ง
นี่เสิร์ฟกินให้จีนไม่ยากหรอกมึงดู นี่กินแล้วเนี่ย
โอ้
เสือไม่ได้รับเลย
<laughs> โอ้
พอ
อนาคตครับสำหรับคุณสมนึกพันเดชครับ
แต้มในเกม สิบสองหก
สิบสองหกครับเกมไม่เกมครับ หนึ่งมาชันตัดหยอดหน้าซ้ายครับจีนรอนเปิดสวย ยกเข้ามา เกมเลยครับ
แล้วก็เกม
สรุปครับเป็นชัยชนะของน้องหนึ่งบางชันครับชนะน้องจีนรอนไปด้วยสกอร์สิบสามหกครับ
ขอบคุณสำหรับคู่เอกนะฮะอาจจะล็อกร้อยใช้เวลาในการแข่งขันนานนะคู่ต่อไปต่อเนื่องเลยนะครับ
สุดยอดครับ เป็นไงมือนี้ความรู้สึก
มีไหมสดๆ มีสดกว่านี้อีกไหม
อาจจะใช้เวลาในการบอลในสนามไม่นานมากนะครับก็ต้องเห็นใจทีมในรายการที่ยังเหลืออยู่นะครับ
ขอเจอหน่อย
มีไหมสดๆมีไหมสดๆเป็นไงพี่นกบอลวันนี้เข้าตาไหมพี่
เข้าตาไปนิด
ประทับใจอยู่เนาะมันสดเนาะวันนี้เนาะ
ใช่แต่ก็เลอะ แต่ก็เลอะทำเสียเอง
เลอะ เลอะ เริ่มใจร้อนมาช่วงแต้มสามแต้มสี่เสียเยอะ
ใช่
ในสนามเลยครับสปปลาว
ทำเสียเองทำเสียเอง
อืม
จากเมืองสังทอง
เออมันบิดเอวไม่ได้เอวไม่ค่อยดี
บีเดียวไม่ได้
เจอกับนักกีฬา
พี่ได้เป็นไงพี่วันนี้ฟอร์มบางชัน
ลูกลูกมันน่า
หนาว
อากาศหนาว
หนาว ไอหนึ่งเล่นไม่ดีอ่ะ มีกึกกักกึกกัก
อากาศมันมันเย็นนะ
เล่นไม่ประทับใจ
เป็น เป็นไงฟอร์มมือนี่
ก็ถือว่าล็อกก็ได้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีจังหวะใจห้อนแต้ม แต้มสองแต้มสามแต้มสี่อะช่วงนั้นใจห้อน
ครับครับ ก็มัน
โอ้มีแต่คนบอกว่า เอฟ ซี หลาย
อากาศมันเย็นค่อนข้างเย็นนะครับแล้วทีนี้มัน
อากาศอากาศไม่เย็นใจก็เลยต้องห้อนเนี่ย
เขาเรียกว่าคิงแข็งเหงื่อครับคิงแข็งเหงื่อเหงื่อมันออกน้อยครับก็เลย
ขิ้งแข็ง เงียมันไม่ค่อยออก
ใช่ครับ
อ่า
ผมจะบิดจริงๆจะบิดโชว์นะบิดซ้ายอ่ะทีนี้มันบิดไม่ได้มันไปนู่นเลยครับ <laughs> แมนครับ
อ่า ลูก ลูก ลูกลูกที่เกมเป็นวะ <laughs>
แล้ว ตัดต่อให้ดูนะมันติดตรงไหนทำไมมันเกี่ยวเตะเต็มข้อเราเต็มแข้งแล้วมันเกี่ยวได้ไง
เต็มเขาเต็มเขาเต็มเขา
บอก
เต็มเขาดอกนั่นเต็มเขา
แต่เมื่อยครับเมื่อยเพราะว่า มันมันไม่ได้เหนื่อยเกี่ยวกับเตะตะกร้อหรอกแต่มันเหนื่อยแบบว่า
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นแล้ว
แล้วเหงื่อมันบ่ออก
แมนครับมันมันมันออกไม่สุดตัวมันก็เลยกลายเป็นเหนื่อยครับ
แล้วมันก็เลย ก็คือจังเครื่องยนต์นั่นแหละห่อนทั้งในแต่ว่าบ่ทั่วถึงข้างนอก
แมนครับ แมนครับ มันมันเลยเขาเรียกว่ามันไม่ฟรีครับ มันไม่ฟรี
อ่ามันบ่ฟรี
ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่า
สี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าเบิ่งอยู่กะดีครับให้กำลังใจน้องหนึ่งบางชั้นไปครับมื้อนี้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอเป็นกำลังใจให้หนึ่งบางชันหน่อยครับ มีไหมสดๆ ขอเจอหน่อยอ่าอีกแล้ว
<laughs>
กู
จัดไปครับจัดไปครับ
ขอบคุณครับ